สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ Channel นะครับผม BKL Slot นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผม Lucky Nico นั่นเองนะครับผมด้วยงบ511 บาทนะครับเพื่อนๆมาดูกันว่านะครับผมวันนี้นะครับผมเอาทุนแค่2บาทนี่แหละนะครับผมมาดูกันว่าเฮ้ย bet แค่2บาทนี่ไม่ใช่ทุน2บาทนะฮะทุนผม500นะครับผมแต่ว่าผมจะเล่น bet 2บาทนะครับมาดูกันว่านะครับผมจะสามารถปั้นกำไรได้ไหมนะครับวันนี้นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวซื้อฟรีสับไปเลยดีกว่านะฮะ เอาซื้อได้เท่าไหร่วะ450แล้วกันเนาะนะครับผมทุนเก็บทุนไว้50 บาทนะครับผมเอาทุนไว้แบบว่าปั่นต่อกระทั่งชีวิตไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะถ้าเกมมันไม่ไหลเนาะถ้าเกมมันไม่เข้าเราก็จะเลิกไปนะครับ โอเคนะครับผม7บาท20 สตางค์นะครับเพื่อนๆ ไปครับผม1บาท80ฮะ โอ้โหคูณ2คูณ4นะครับนะเป็นเกมที่เรียกว่าตัวคูณนี่แบบจัดหนักจัดเต็มนะเพื่อนๆ นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับผม โอ้โหคูณ16โอ้โห2,620 บาทนะเพื่อนๆ โอ้ยมายังไงวะนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยอะนะครับผม นะผมแบบ แค่ขี้มูกอยู่เมื่อกี้นะครับผมไม่ได้ดูเลยนะครับผมโอ้โหเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บโอ้โหอะไรวะนะครับ บวกเฉยอะนะครับอะไรกันครับเนี่ยนะครับผมโคตรคูลเลยเพื่อนๆเกมนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย2,000 แม่งมาได้ไงวะนะครับ โอ้โคตรแจ่มเลยนะครับเพื่อนๆนะโคตรแจ่มเลยนะครับผมไอ้แมวนรกนิโกะนี่เองนะครับ นะโอ้โห สุดยอดสุดยอดนะครับนะถ้าเพื่อนๆนะครับผมที่แบบว่าสนใจนะครับผมอยากไปลองเล่นดูนะครับนะลิงก์สมัครนะครับผมจะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับนะถ้าไม่สนใจไม่เป็นไรนะครับดูไปเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับดูเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะครับผมนะผมจะแนะนำอะไรอย่างหนึ่งนะครับผมนะสมมติว่าเรามีเงินเดือนสัก 15,000 นะครับผมเพื่อนๆจ่ายค่านั้นค่านี้ค่านี้ไปหมดแล้วนะครับมีเงินเก็บแล้วนะครับนะเพื่อนๆลองเจียเงินออกมานะครับผมเล่นสัก100 200นะครับหรือ300ก็ได้นะครับผมนะเผื่อเพื่อนๆนะครับผมจะหารายได้เสริมได้วันละ 1,000 2,000 ก็ยังดีนะครับ นะเพื่อนๆไม่ต้องเล่นเบ็ดสูงนะครับไม่ต้องเล่นเยอะนะครับผมเล่นพอประมาณนะครับนะแบบว่าเพื่อนๆนะครับสมมติว่าเพื่อนๆมีทุนอยู่500บาทนะครับทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่500นะครับเพื่อนๆนะครับผมมาเล่นกับเว็บที่เดียวกันที่ผมเล่นอยู่นะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับเพื่อนๆแค่สมมติว่าเพื่อนๆสมัครมา100บาทนะครับ นะฝากเข้ามา100เพื่อนๆอยากได้โปรโมชั่นนะครับนะเพื่อนๆก็รับได้อีกเลยนะครับผมเป็น100นะครับนะเพื่อนๆก็จะมีทุนอีก200บาทนะครับนะมีทุนเป็น200เล่นง่ายขึ้นนะครับนะเล่นง่ายยิ่งกว่าเดิมนะครับผมนะเล่นแบบว่า turn แค่ในเกมเองนะครับผมไม่ได้ turn ยอดเครดิตนะครับนะยอดได้เสียในเกมนะครับเพื่อนๆปั่น bet 7บาทไป10รอบก็ได้70บาทแล้วนะครับนะ turn ก็ขึ้น70บาทแล้วนะครับนะได้เสียขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับผมแป๊บเดียวก็จบ turn แล้วเพื่อนๆนะครับแค่แป๊บนิดเดียวเองก็จบ turn แล้วนะครับผมเกมมันแบบว่าแตกดีอยู่แล้วนะครับนะเราไม่ต้องเล่น bet สูงก็ได้นะครับผมเราเล่น bet น้อยๆ bet ต่ำๆไปก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีทุน100บาทนะครับอยากได้โปรนะครับนะหรือว่าจะไม่รับโปรเลยก็ได้นะครับผมไม่เอาโปรเลยก็ได้ก็ดีนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ผมซื้อไป <laughs> bet 7บาทเมื่อกี้ผมซื้อไปผมได้29บาทเห็นไหม นะครับผมเราได้กำไรแล้วเราก็ควรเลิกนะครับเราไม่ควรเล่นต่อนะครับนะถ้าเราจะฝืนเล่นต่อนะครับผมกำไรที่เรามีอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับผมนะมันจะหายได้นะครับนะเราต้องเก็บทุนเก็บกำไรของเราให้ไว้ดีๆนะครับผมกอดไว้แน่นๆเลยเพื่อนๆนะครับนะเห็นไหมนะครับผมถ้าเพื่อนๆลองเอาเงินเข้ามาแบบลองเล่นดูสัก100 200นะครับนะแนะนำบอกได้เลยว่ากำไรนี่โห กำไรน่าจะได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่านะครับเพื่อนๆอาจจะแบบเล่น100บาทแรกนะครับผมไม่เข้าเลยนะครับนะบางคนก็หมดไปหลายพันอยู่เหมือนกันนะครับหมดไปหลายพันนะครับผมแต่ว่าผลที่ได้กลับคืนมานี่คือแบบ ได้กลับคืนหมดเลยนะบางทีนี่แตกเป็นหมื่นเป็นหมื่นสองหมื่นก็มีนะครับบางคนเลยแบบ บ่นทุกวันนะครับผมเข้ามาบ่นทุกวันว่าโอ้ยผมเล่นไม่เข้าเลยนะครับนะเล่นไม่เข้าเลยนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีใจสู้ที่จะเล่นอยู่นะครับนะก็บวกไปหลายคนนะครับผมบวกทีละหมื่นสองหมื่นนี่ก็ได้ทุนคืนเลยนะครับนะเพราะว่าฝากก็ไม่มีขั้นต่ำนะครับผมจะฝาก20บาท10บาทก็ฝากได้นะครับนะจะฝากบาทเดียวก็ยังฝากได้เลยนะครับนะสมัครก็ยังสมัครฟรีนะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับนะลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมได้กำไรแล้วผมไม่ขอเล่นต่อแล้วเนาะนะครับนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็สวัสดีนะครับ